สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์หน่วยที่ 15 ชีวิตสัตว์โลกเรื่องที่ 3 สัตว์ป่าสงวนนะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานหน้าที่ 50 ค่ะ กาวค่ะ กรรไกรค่ะ กรรไกรใช้กรรไกรปลายมนนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเตรียมกระดาษแข็งนะคะ เด็กๆพับเป็นสามเหลี่ยมลักษณะนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เด็กๆตัดกระดาษ ตัดภาพทีละภาพออกมานะคะ ตัดภาพออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วให้เด็กๆใช้กาวติดแต่ละภาพนะคะ ตกแต่งเป็นสัตว์ป่านะคะ เป็นสัตว์ป่า ป่าสงวน สัตว์ป่าสงวนตามธรรมชาติ ตามความคิดของนักเรียนก็ได้นะคะ ว่าเด็กๆคิดว่าสัตว์ป่าสงวนต่างๆ ควรจะอยู่ตรงไหน ต้นไม้อยู่ตรงไหนนะคะ เด็กๆสามารถสร้างสรรค์ผลงานของตนเองได้เลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งผลงานตนเองมาใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูขอบคุณมากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ